การทำความสะอาดแต่ละส่วนสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยในการบำรุงรักษารถเกี่ยวนวดข้าว ต้องดับเครื่องยนต์และล็อกเบรกทุกครั้งก่อนปฏิบัติงาน การทำความสะอาดแต่ละส่วน ให้ผู้ใช้งานทำความสะอาดรถเกี่ยวนวดข้าวแต่ละส่วน ก่อนหรือหลังการใช้งาน เพื่อเอาเมล็ดข้าวและเศษฟางออก เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้รถเกี่ยวนวดข้าวชำรุดเสียหาย โดยลดระดับหัวเกี่ยวให้ต่ำลงจนติดพื้น ใส่เกียร์ว่างและล็อกเบรก และดับเครื่องยนต์ โดยทำความสะอาดดังนี้ 1. ภายในฝาครอบด้านข้างของล้อโน้ม 2. ภายในฝาครอบด้านขวาของหัวเกี่ยว 3. ภายในถังบรรจุเมล็ดข้าว 4. ภายในช่องทำความสะอาดด้านล่างของถังบรรจุเมล็ดข้าว 5. ภายในห้องเครื่องยนต์ 6. ภายในช่องทำความสะอาดสกรูลำเลียงเมล็ดข้าวแนวตั้ง 1 และ 2 7. ภายในช่องทำความสะอาดสกรูลำเลียงเมล็ดข้าวแนวนอน 1 และ 2 8. ช่องทำความสะอาดตู้นวดด้านขวา 9. ช่องทำความสะอาดสกรูลำเลียงแนวตั้งด้านบนและด้านล่างของท่อส่งเมล็ดข้าว 10. ช่องทำความสะอาดสกรูลำเลียงแนวนอนของท่อส่งเมล็ดข้าว 11. ภายในตู้นวด 12. ภายในฝาครอบด้านข้างของตู้นวด 13. เหนือแผ่นคัดแยกของถาดใส่ตะแกรง 14. เปิดฝาครอบด้านล่างของสกรูเมล็ดข้าวแนวนอน 1 และ 2 15. ภายในช่องทำความสะอาดด้านบนซ้ายของสกรูเมล็ดข้าว 1 และภายในฝาครอบด้านซ้ายของตู้นวด 16. ภายในช่องทำความสะอาดคอลำเลียง หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ให้ปิดหรือใส่ฝาครอบช่องทำความสะอาดที่เปิดไว้หรือถอดออก และฝาครอบนิรภัยกลับเข้าที่เดิม ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าหรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 909 1234